ก่อนรับชมคลิปอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ
จ่าหนุ่มโดนคุมตัวซะแล้วตอนที่สาม
จะว่าไป มีเด็กที่ว่าไล่ตามแกจนมาเป็นตำรวจเนอะ เรื่องมันยังไงได้
หืม จะว่าดีใจมันก็ดีใจ แต่ไม่รู้ทำไมช่วงสิบปีตั้งแต่ที่ได้เจอกันถึงติดหนึบอยู่กับฉันคนเดียว ไม่คิดฝันว่าจะถึงขั้นมาเป็นตำรวจเพื่อตามติด
ชอบค่ะ ชอบค่ะ ชอบ รบกวนมาเป็นเจ้าสาวทีค่ะ
รู้สึกเหมือนกำลังค่อยๆโดนต้อนเข้ามุม
ไม่ดี แต่คือ สาวนางใจเดียวเสียเบอร์นั้นก็ตอบรับไปเดะ ตอนนี้แกก็ไม่มีแฟนสาวด้วยไง
เด็กมันรู้จักกันตั้งแต่สมัยประถมเชียวนา
แล้วคิดยังไงวะ ขอแบบจริงใจไม่ได้เกลียดใช่ปะ
อืม นั่นสิ เจอจรัสแถมตรงไปตรงมาเป็นอย่างมาก และมีความใส่ซื่ออีกด้วย แต่ก็มีใจที่เด็ดเดี่ยว คิดอยู่ว่าอยากให้จับคู่กับคนดีๆที่ไม่ใช่ตาลุงแล้วอย่างฉัน มีความสุขกันไปยาวๆ
ดีเลิศในฐานะหญิงสาว ไอ้ผู้ชายที่จะมอบความสุขให้ได้นั่นถึงต้องเป็นเองไงเหวย
เอ๊ะ บางอย่างตากี้มันชวนให้รู้สึกแย่เหรอ
ตามปกติ มาดนิ่งเย็นชา ชิวๆเรื่อยเปื่อย กรณีที่อยู่ต่อหน้ากันและกัน คลั่งรัก ไหวหวั่น
ใหญ่ชิบ
พวกคุณตำรวจซึ่งตัวโตกว่าตู้ขายอัตโนมัติ